โอ้โอ้โอ้เพื่อนกูโดนแล้ว เอาน้อยนายไปกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาแล้วเอาแล้ว Headshot นี่ยิงตูดยิงตูด จะไปไหนแม่สาวน้อย PUBG ใน Steam นะครับ ชิวๆเลย สวัสดีครับเพื่อนวันนี้นะครับadpok ก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมอีกแล้วนะครับเรายังอยู่กันที่งบหมื่นต้นๆแบบครบชุดนะครับเมาส์คีย์บอร์ดหน้าจอตัวรับ Wi-Fi หูฟังนะครับไม่รวมลำโพงตรงนี้นะครับเพราะลำโพงนี้เอามาเป็นพ็อปประกอบสวยๆนะครับโอเควันนี้เราจะมาดูสเปคคอมกันดีกว่าว่ามีสเปคคอมอะไรบ้างเราได้สเปคคอมแบบไหนหมื่นต้นๆจะเล่นเกมได้ประมาณไหนนะสเปคคอมก็จะเป็น CPU AMD สุดคุ้มเลยนะครับ AMD Athlon 3000G นะครับเล่นเกมได้หลากหลายเกมปรับการตั้งค่าแบบต่ำๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานได้นะครับเรียนออนไลน์ได้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้สบายๆเลยกับ CPU ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มส่วนแรมเครื่องนี้ก็จะเป็น8 กิกนะครับเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันนะครับในส่วนของการเก็บข้อมูลการอ่านข้อมูลใช้เป็น SSD ความจุ 240 กิกช่วยให้โหลดเกมไวโหลดโปรแกรมไวเครื่องทำงานไวนะครับโดยที่เราไม่ต้องรอนานเลยคลิกโปรแกรมปุ๊บปุ๊บพร้อมใช้งานแล้วถือว่าเร็วมากๆแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอคละรุ่น 19 นิ้วนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าจอค่อนข้างโอเคเหมาะสมกับสเปคนี้เลยนะครับสามารถเข้าคู่กันได้อย่างดีเลยแล้วก็ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดขนาดเริ่มต้นนะครับเรารับการอัปเกรด CPU รับอัปเกรดการ์ดจออัปเกรดแรมนะครับก็คือใช้เมนบอร์ดตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะในส่วนของ power supply จะเป็น power supply แบบเริ่มต้นนะครับถ้าจะอัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอที่กินไฟหนักขึ้นผมแนะนำให้เปลี่ยน power supply นะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสเปคประมาณนี้สามารถใช้ power supply กระป๋อง power supply ติดเคสได้เลยเพราะว่ามันกินไฟไม่ได้หนักมากอะไรถือว่าใช้งานได้นะครับผมไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับในส่วนของหูฟังเราก็จะแถมให้ด้วยนะครับเป็นหูฟังเริ่มต้นสามารถพูดผ่านไมค์ได้สามารถฟังเล่นเกมได้หมดเลยแล้วก็ ตัวรับ Wi-Fi แล้วก็แถมเหมือนกันนะครับจะเป็นตัวรับ Wi-Fi 5G สามารถรับ Wi-Fi สูงสุดได้ถึง 200 เมกเลยถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนี่ที่เสียไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันให้ดูนะครับว่าจะเล่นเกม PUBG ใน Steam เกม Free Fire เกม Valorant ได้จะลื่นประมาณไหนนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วหรือว่าถ้าใครดูอยู่ชอบใจนะครับสามารถทักมาสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางสินค้ามือหนึ่งจะรับประกัน 1-3 ปีส่วนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับจะรับประกันเต็มๆถึง2เดือนเลยนะครับคือถ้าพังในระหว่าง2เดือนเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยจัดส่งฟรีทั่วประเทศถ้าสินค้าเสียหายระหว่างจัดส่งเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องรอนานหรือว่าระหว่างเราเคลมไม่มีคอมใช้เราก็มีอะไรสำรองให้ใช้ไปก่อนนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับเราก็มาทดสอบเกม Valorant กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าก็เป็นค่า default เดิมๆเลยนะครับไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเลย
Reloading.
ครับ frame rate 50-60 เฟรม หมอบได้อย่างไรกัน
Reloading.
เนี่ยครับก็ถือว่าเล่นได้สบายๆนะกับเกม Valorant ดูครับ ถือว่าเล่นได้หลากหลายเกมเลย
Reloading.
นะนี่ครับ ประมาณนี้
Last player standing.
นะเดี๋ยวมาเราเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
They demand a fight. Who are we to disobey?
เป็นอะไรดีเป็นนี่แหละ มีกี่ลูกนี่ ทดสอบกันครับ นะครับ นะครับตอนยิง80 เฟรม90 เฟรมนะครับเลื่อนไหล สูงนี้สูงนี้ ทำเลดีทำเลดี เงียบ เงียบ ไปครับ โอ้โอ้โอ้เพื่อนกูโดนแล้ว เอาน้อยนายไปกิน
Time to jump.
รอซ้อนครับรอซ้อนเพื่อนครับ
Reloading.
โอ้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 อะไรวะ โอ้โอ้โอ้
Enemy spotted A.
ครับเราต้องตามเพื่อนนะครับตอนนี้เรา ไม่รู้ว่าแมปมันเล่นยังไงนะครับตามเพื่อนไปดีกว่าปลอดภัยดี ตายแล้วครับเพื่อนเราตายแล้วจะเอ๊ะ เอาขึ้นยังไงวะ F เหรอ ขึ้นไม่เป็นขึ้นไม่เป็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย ขอซุ่มอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ มีใครมาไหม กระโดดครับ สับขาหลอกชาร์จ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 
One enemy remaining.
นี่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 โอ้โหตายเลย
Last player standing.
อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปต่อเกม Free Fire กันเลยนะครับ เราก็มาเล่นเกม Free Fire กันเลยนะครับการตั้งค่าแบบว่าเดิมๆเลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ อ่ะไปครับ ครับ frame rate 50-60 เฟรม ลื่นไหลเลยนะ ชิวๆครับผมน้องๆที่จะเอาเล่นเกม Free Fire นะพี่ๆ test ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นได้สบายๆ ครับ พี่ยังเล่นไม่เก่งนะครับน้อนๆ อะไรเนี่ย ต้องใช้เกาะ เมื่อไหร่บอทจะออกมาครับ อยากปะทะจริงๆใส่หมวกเหมือนแมลงวันหัวเขียวเลย เห็นครับลื่นไหลเลยนะครับ เป็นไงครับเจ๋งเปล่าเครื่องนี้ งบหมื่นต้นๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาแล้วเอาแล้ว Headshot บอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับงบหมื่นต้นๆของพี่ป๊อก เรียนออนไลน์ได้ทำงานต่างๆได้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับอัปเกรดได้ในอนาคตนะ เป็นสินค้ามือหนึ่งผสมมือสองนะครับประกัน คอมพิวเตอร์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1-3 ปีส่วนหน้าจอประกันให้2 เดือนเลยครับคัดเกรดมาอย่างดีมือสองครับ เห็นไหมครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลย ถ้าคนเยอะๆ frame rate อาจจะ drop เหลือสักประมาณ30 เฟรม40 เฟรมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ป๊อก test ให้ดูนิดหน่อยนะ ปั๊บ เดี๋ยวยังไงถ้าว่างๆผมจะเอา ID อีก ID หนึ่งของทีมงานมาเล่นให้ดูนะครับลง rank อะไรเงี้ยแต่งตัวจัดเต็มมากเลยครับ อันนี้ ใช้ ID ไก่ของ adpok ไปก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับลื่นไหลไหม ผมยิงเรียกแขกก่อนแล้วกัน โอ้โหลูกนี้ใช้ปืนนี้ตั้งนานแล้ว โอ้ปืนนี้น่าสน เฮ้ยไหนวะ ลัง ตุ้ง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 เอาหาย ยังไงยังไง หนีไปไหนแล้ว นี่ยิงตูดยิงตูด จะไปไหนแม่สาวน้อย มีอะไรเราเก็บบ้าง ยิงเรียกแขกยิงเรียกแขกโอ้โห ก็ลื่นเลยทีเดียวนะครับ ดูครับความลื่นไหล เล่นได้สบายๆครับผม Free Fire ที่ลองขอมากันเยอะ เฮ้ยบอลลูนอะไรนั่น อ่ะ เป็นไงบ้างโอเคกันหรือเปล่าถ้าโอเคก็สามารถทักมา สั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับ เฮ้ยบอลลูนบอลลูน สอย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  อ้าวลูกหมด บอลลูนมันช่วยอะไรครับเนี่ย สอนadpokเล่นหน่อยเด้อ adpokเล่น ไม่เก่งนะครับ อ้าว ไปกันหมดแล้วเหรอ โอเคครับเกม Free Fire ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้เลยโอเคครับ adpok ไปแล้วสวัสดีครับเอาละครับเราก็มาเล่นเกม PUBG กันเลยนะครับอยู่บนฟ้า frame rate ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆมันเยอะต้นไม้มีเกือบเป็นร้อยต้นเลยนะครับมันก็เลยจะ lag ๆนะแต่พอลงถึงพื้นแล้วมันก็จะลื่นมากขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับมองไปฝั่งนู้นนะครับคือแบบ detail เยอะๆมันจะ lag แต่ถ้าเราถึงพื้นมันจะลื่นนะปะถึงพื้นนะครับ frame rate จากที่ผมได้ลอง test ดูแล้วจะอยู่ประมาณ 20-30 เฟรมนะครับ peak ๆหน่อยก็ 40 เฟรมเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การปรับตั้งค่านะครับ จะเป็นการปรับตั้งค่า อยู่ที่ความละเอียดหน้าจอ HD นะครับ 1306 x 768 Very Low นี่ครับ ความลื่นก็ตามนี้เลย 30 ปลายๆ นะ ประมาณนี้นะครับไม่น่าจะเกิน 45 แล้วแหละนะครับถ้าอยากลื่นนะครับผมแนะนำเล่นแต่ด่าน Sanhok นี่แหละนะครับถ้าว่าไปเล่นด่านอื่นเนี่ยด่านอื่น map มันใหญ่นะครับมันจะมีอาการหน่วงการกระตุกนะครับ เราเล่นเท่าที่ไหวนะครับอนาคตมีงบก็ค่อย อัปเกรดการ์ดจอเข้าไปหรือว่าเปลี่ยน CPU นะครับแต่ CPU ถ้าไม่มีการ์ดจออยู่ในตัวก็ต้อง ซื้อการ์ดจอมาใส่ด้วยนะครับส่วนเมนบอร์ดไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช้กันยาวๆนะครับ นี่ครับ ก็ สบายครับผม ถือว่าเล่นแก้ขัดได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่มีอาการกระตุกไม่มีอาการวาร์ปนะครับเล่นได้เดินได้ ยิงดูครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นปะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ชิวๆเลย ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันดีกว่าเหยื่ออยู่ในหมดหน้า วันนี้ผมไม่เจอบอทเลยครับบอทหายไปไหนหมดเนี่ย ครับโอ้ยตกตกตก ยิงดูครับ ปัง ปัง ประตูไม่แตกเลยนะครับผมเนี่ยจะแตกก่อนประตูอีกนะครับ ยูซี่ผมอยู่ไหนยูซี่ นะครับ นี่ โอ้ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะPUBG ใน Steam นะครับ ชิวๆเลย แต่ถ้าโดนควันนี่พยายามอย่าไปวิ่งใส่ควันนะครับหลีกเลี่ยงควันไว้หลีกเลี่ยงครับหลีกเลี่ยงควันไม่งั้นจะมีอาการแหลก บานเลยแหละนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ frame rate ต่ำกว่า20ชัวร์เลยนะถ้า โดน พวกระเบิดควันเนี่ยนะครับ นี่ครับ ยิงนิ่มๆเลย นะครับต้นไม้เยอะๆเอ๊ะวันนี้บอทหายไปไหนหมดนะ นะครับเฟรมเนี่ยก็จะเลี้ยงตัวอยู่ประมาณนี้แหละครับ 20-30 เฟรม พีคๆหน่อยก็39 เฟรมนะครับแต่ไม่เยอะไปกว่า45แล้วแหละนะครับ ก็ดูเป็นตัวเลือกดูนะครับ ยังเล่นแก้ขัดได้อยู่ หมดแม็กครับหมดแม็ก นี่ครับการควบคุมเมาส์โอ้ ผมวิ่งไปวิ่งมากลับมาที่เดิมแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โดนคนยิงใช่ไหมเนี่ย มาจากไหนวะ โอ้โหภาพกราฟิกยังสวยโอ้มีใส่แมสด้วยนะครับ ขนาดเกม PUBG ยังใส่แมสเพื่อนๆก็ต้องใส่แมสก็ด้วยนะครับช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก โหมันซุ่มอยู่ ในนี้เลยนะครับ ซุ่มอยู่ในหมู่บ้านเป็นคนด้วยโหนึกว่าบอท <laughs> ดูการวิ่ง น่าโง่ชิบหายเลยการวิ่ง <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ